สื่อสารอย่างไรให้ได้รักดังใจนะคะครูนุชเองค่ะก็เป็นคนที่มีครอบครัวนะฉะนั้นในเรื่องของการมีปากเสียงกับสามีเราก็มีบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะพอให้รักกระชุ่มกระชวยหรือเปล่าเอาไม่ใช่นะคะก็บางทีเราก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้างว่าครูนุชก็จะมีหลักค่ะในการที่จะทำให้ชีวิตคู่ของเรานะคะประคับประคองและก็อยู่ด้วยกันได้ครูวันนี้ครูนุชก็มี4เทคนิคนะคะที่จะมาแบ่งปันเทคนิคแรกค่ะเวลาที่เราโกรธกับสามีนะคะหรือมีเรื่องไม่เข้าใจนะคะเทคนิคแรกรับไปเลยนะคะเราต้องปรับอารมณ์เชิงบวกก่อนค่ะเกิดเราอารมณ์ไม่ดีใช่ไหมคะเวลาที่เราไปสื่อสารกับใครอะค่ะไม่มีทางเลยค่ะที่เราจะสื่อสารเข้าใจได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากให้อารมณ์ดีนะคะวิธีการที่ครูนุชอยากแนะนำก็คือในเรื่องของการเราอาจจะไปจำหรือว่าไปนึกภาพเรื่องราวดีๆค่ะระหว่างเราสองคนนะคะตอนที่เราจีบกันใหม่ๆ เรามีความรักความห่วงใยกันแบบไหนถ้าเกิดยังจำไม่ได้อีกครูนุชก็ยังมีทริคอีกนะคะ ก็ให้นึกไปก็ได้ค่ะว่าสมมติว่าปกติเราเป็นคู่สามีภรรยากันใช่ไหมเราต้องนอนเตียงเดียวกันใช่ไหมเกิดว่าวันหนึ่งอะค่ะให้เราคิดภาพเลยถ้าเกิดวันหนึ่งอะเราตื่นขึ้นมาค่ะ เราไม่มีเขานอนอยู่ข้างกายเราแล้วเราต้องมาเจอรูปภาพขาวดำซึ่งเป็นรูปเขาแทนนะวันนั้นนะคะคุณจะรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นนะคะ ในวันที่เรายังมีกันและกันนะขอให้เรานะคะปรับอารมณ์ก็ลองนึกถึงแต่สิ่งดีๆของเขานะอย่างที่สอง ให้คุณคิดค่ะ คิดในหัวก่อนนะคะว่าคุณจะสื่อสารอะไรกับเขาในเชิงบวกนะคิดคำพูดค่ะเอ๊ะเราจะพูดยังไงกับเขาดีนะที่จะทำให้เขารู้สึกดีที่สุด และข้อที่3นะคะเทคนิคที่3ก็คือการ พูดสื่อสารออกไปค่ะเราก็หาจังหวะนะคะในช่วงที่คู่ของเราหรือแฟนของเรานะคะเขาอยู่ในจังหวะที่อารมณ์ดีๆเช่นกันนะเราก็ค่อยเข้าไปสื่อสารนะคะซึ่งมันจะทำให้การสื่อสารของเราอะค่ะมีประสิทธิภาพนะและเทคนิคที่4ค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เราต้องใช้แสดงภาษากายเชิงบวกด้วยนะคะก็ไปพูดเฉยๆมันก็อาจจะดูไม่ได้ฟิลนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีจับมือกอดบ้างอะไรอย่างนี้คือแสดงภาษากายนะคะที่สื่อถึงว่า เราแบบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเรารู้สึกเสียใจจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแล้วแสดงความให้เราเห็นว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเขาอะค่ะซึ่งตรงนี้แหละค่ะมันจะทำให้ความสัมพันธ์จากที่มันแย่ๆค่ะมันจะดีขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็เป็นทริคที่ครูนุชอยากฝากไว้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์มันสำคัญมากนะคะคนเรา เมื่อเราได้แต่งงานกับใครสักคนนะคะ เราก็อยากที่จะรักษาความสัมพันธ์อันนั้นนะคะให้มันยืนยาวนะคะ จนกว่าเราจะเหมือนเรียกได้ว่าจากกันนะก็ลองนำเทคนิคนะคะ4เทคนิคที่คุณครูนุชแนะนำนะคะ เวลาที่โกรธกันก็ลอง1นะคะ ปรับอารมณ์ของเราก่อนนะคะ ในเชิงบวก ข้อที่2นะคะก็คือคิดค่ะคิดสื่อสารในเชิงบวก เราจะพูดยังไงกับเขานะคะ ด้วยข้อความดีๆ ด้วยคำดีๆค่ะ แล้วก็เทคนิคที่3ก็คือเวลาที่เราพูดสื่อสารออกไปอะค่ะ ต้องพูดด้วยอารมณ์ความรู้สึกเชิงบวกค่ะ พูดให้เขารู้สึกดีที่สุด พูดให้เขารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเขาค่ะ และก็เทคนิคที่4ค่ะนะคะ ก็คือภาษากายค่ะ แสดงภาษากายที่บ่งบอกว่าเรารักแล้วก็ห่วงใยแล้วก็ใส่ใจในตัวเขาอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ วันนี้ครูนุชไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ